สวัสดีพี่น้องกันเมื่อสุงนงสุ坤หรือฟังลาหรือฟังไทยหรือต่างประเทศสวัสดีพี่น้องืันนี้ขามาพบมาบอกับน้องสมใจคือเก่านะพี่น้องนี่น้องใจพงมาเตะเบียกพี่น้องมาเทศเบียกนะพี่น้องเนาะกะอยากตัเนะพี่น้องอยากตัมลงนัดพี่น้องไปลาน้องใจกะตันที่เรียบร้อยนะพี่น้องเฮ้ยแห้พี่น้องกะจะพาพี่น้องมากินน้ากันเราพี่น้องนาคันพร้อมแล้วคันพี่น้องสนใจกะมากินน้าเลือกพี่น้องคันพร้อมแล้วเดี๋ยวไปเบิ้งกันเลยพี่น้องเอ้าพี่น้องกินซุกมาอะไรเลยพี่น้องเว้ยละเาวเนี่ย ใส่โขกเลยพี่น้องเนื้อน่ากินอ่ะอยากกินแหงอัลีพี่น้องเมื่อยแหงอัลีพี่น้องเมื่อยอยากกินชองแบบนี้แหละพี่น้องน้องใจอยากกินกระตามเองนั่นแหละน้องอันนึงหมางหนามเห็นไหมพี่น้องมาพี่น้องกินสุดนหนามเลยเด้อพี่น้องสุดหนามเลยนี่แหละสุดหนามไปเลยแซ่บอยู่พี่น้อนัวแหงเลยแซ่บแซ่บอยู่ น้ำใจฉลองน้ำใจแสบพี่น้องน้ำใจกับพ่อหัวแหล่พี่น้องนะจังแสบน้ำนี่แหละแสบเนาะี๋ยวก็หายด้วยพี่น้องตอนตอนนี้ไงแล้วเนาะ มาพี่น้องกินนํากันมาพี Mother, ่น้องเอ้ยมามานาป้าลุงพี่น้องเอ้ยมาเด้อพี่น้องกินนํานสนใจตาักนดานักดิกสุกซะพี่น้องแต่่มีพอดีอยากกินพี่น้องเนาะแต่มันเผ็ดอยากกินยาแลไดเบียดจท้องแล้วพี่น้อง 真哪 ดไปแทบเดือพี่น้องเอาไปน้องงกินนกก้ำใจกาล่าไปก่อนเปน้องเพ่นแงอะไรนน้ำใจกินนามก็นได้ไ่น้องถ้าไครชอบตุนี่อย่าลืมโอ้ยกดไลค์ก,แกดแชร์กดติดตามทางช่องกูรีนแชนเนลไปดิพี่น้องกูเปไปแฟพี่น้อง